ค่ะ เรียนท่านประธานที่เคารพนะคะ ดิฉันมณีรัฐ เขมวงศ์สมาชิกวุฒิสภาค่ะ ค่ะ ในประเด็นที่ดิฉันอยากจะเรียนสอบถามท่านประธานนะคะ จากรายงานการปฏิบัติงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ มีอยู่สองประเด็นด้วยกันนะคะ ประเด็นแรกคือการส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชน ประเด็นที่สองการตรวจสอบการ การตรวจสอบและควบคุมการเลือกตั้งค่ะ ดิฉันได้มีโอกาส ลงพื้นที่ดูงานร่วมกับคณะกรรมาธิการการเลือกคณะกรรมาธิการองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญนะคะ ที่ศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยปากคลอกจังหวัดภูเก็ตค่ะ ซึ่งในศูนย์ส่งเสริมนี้นะคะได้รับรางวัลศูนย์ส่งเสริมประชาธิปไตยดีเด่นจังหวัดภูเก็ตนะคะ จากการร่วมมือกันอย่างเข้มแข็งของแกนนำและอาสาสมัครในชุมชนนะคะในการช่วยเหลือผู้พิการ ผู้พิการได้ไปใช้สิทธิ์ครบถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งเป็นที่น่าชื่นชมอย่างมากที่ศูนย์ส่งเสริมปากคลอกได้มีความเข้มแข็งในชุมชนได้เสริมสร้างการมีส่วนร่วมกระบวนการประชาธิปไตยและเสริมสร้างคุณค่าทางจิตใจให้กับ กลุ่มคนที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ เพื่อมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะคะ ค่ะในประเด็นนี้นะคะดิฉันจึงอยากจะเรียนสอบถาม ผ่านท่านประธานไปยัง กกต.นะคะว่าในฐานะที่ท่านมีหน้าที่ในการส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชนและมีหน้าที่ในการกำหนดระเบียบและแนวทางการเลือกตั้ง ท่านมีกลไกในการอำนวยความสะดวกแก่บุคคลกลุ่มพิเศษนะคะเช่นผู้พิการผู้ทุพพลภาพหรือผู้สูงวัยมาเลือกตั้งอย่างไร กลไกเหล่านั้นมีระเบียบรองรับไว้แล้วหรือไม่ ท่านได้มีการประชาสัมพันธ์กลไกเหล่านั้นให้กับชุมชนและบุคคลกลุ่มพิเศษเหล่านี้อย่างไร ค่ะและในส่วนของประเด็นการตรวจสอบและควบคุมการเลือกตั้งนะคะจากที่ได้ศึกษารายงานประจำปีแล้วดิฉันเห็นว่าโครงสร้างขององค์กรยังมีฝ่ายที่ สืบสวนสอบสวน ยังมีจำนวนที่เจ้าหน้าที่ยังมีจำนวนที่น้อยกว่า ในส่วนของภาควิชาการอย่างมากนะคะ เนื่องจากว่าตอนนี้นะคะ ในในฐานะที่ ตัวกกต.เองนะคะ มีภารกิจที่จะ เสริมสร้างนะคะการตรวจสอบความถูกต้องของการเลือกตั้งและการปฏิบัติหน้าที่ ขออภัยค่ะการกระทำที่ขัดต่อกฎหมายการเลือกตั้งนะคะดิฉันจึงมองว่า ตัว องค์กรเองนะคะควรที่จะไปเพิ่มสัดส่วนของผู้ปฏิบัติงานนะคะเพื่อที่จะให้การสืบสวนสอบสวนนั้นเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะขอบคุณค่ะ